ถ้าคุณอยากสั่งจิตคนหมดรักให้กลับมาบอกรัก คุณต้องเข้าใจกฎข้อนี้ครับกฎของการคลั่งไคล้ครับคุณต้องเข้าใจนะครับว่าสมองมนุษย์เนี่ยมันจะคลั่งไคล้คุณอย่างไรกฎของการที่สมองมนุษย์จะคลั่งไคล้อะไรก็ตามแต่มันต้องเกิดจากประโยคนี้ประโยคเดียวครับยิ่งหายากยิ่งอยากได้ ยิ่งหาง่ายมันยิ่งไร้ค่า คำถามคือไอ้สี่พฤติกรรมนี้ ให้อภัยทุกครั้งเนี่ยคุณดูหายากหรือดูหาง่ายเขาไม่เคยต้องลงทุนอะไรให้กับคุณเลยเนี่ยคุณดูหายากหรือคุณดูหาง่ายคุณยอมเขาทุกอย่างเนี่ยคุณดูหายากหรือคุณดูหาง่ายคุณง้อเขาจนเคยตัวเนี่ยคุณดูหายากหรือดูหาง่ายคุณโชว์ว่ามีแต่เขาคนเดียวถวายชีวิตให้แก่เขาเนี่ยคุณดูหายากหรือคุณดูหาง่ายครับหมายความว่าเขาจะเริ่มเห็นคุณค่าของคุณก็ต่อเมื่อเขาถอย1ก้าวคุณก็ไม่ต้องตามเขา1ก้าวหรือหยุดอยู่ที่หรือถอยออกมา1ก้าวเช่นเดียวกันครับ 1.1 ครับ หยุดตามหยุดโทรหาหยุดโทรจิกให้หยุดแชทด้วยครับสิ่งสำคัญคือคุณต้องหยุดกลัวว่าจะเสียเขาไปหลายคนหยุดกลัวไม่ได้อะทำไงดีอะเดี๋ยวเขาจะหายไปทำไงดีอะเดี๋ยวเขาจะเลิกทำไงดีอะเดี๋ยวเขาจะมีคนใหม่ทำไงดีเดี๋ยวเขาจะมีความสุขกับมือที่สามทำยังไงทำยังไงทำยังไงเกิดความกลัวครับสิ่งที่คุณต้องคิดคือคุณต้องคิดกับตัวเองนี้มันเป็นใครและเราเป็นใคร มันมีหูเรามีหูมันมีตาเรามีตามันมีปากเรามีปากมันมีแขนเรามีแขนมันมีขาเรามีขาคนเท่ากันไม่มีใครเหนือกว่าใครครับแต่วันนี้มันเป็นเพราะวิธีคิดของคุณนี่มันมีแต่ความกลัวครับกลัวอยู่คนเดียวไม่ได้นะกลัวใช้ชีวิตไปต่อไม่ได้กลัวต้องไปเริ่มต้นใหม่ไอ้ต่างๆพวกนี้ครับยิ่งคุณกลัวคุณจะยิ่งเป็นเหยื่อ 1.2 ครับคุณจงวิ่งไล่ตามคุณค่าของตัวเอง เมื่อไรก็ตามที่คุณวิ่งไล่ตามคุณค่าของแฟนคุณโทรตามโทรจิกวีนเวียงต่างๆคุณจะไม่มีเวลานั่งตะไบเล็บของตัวเองครับเพราะมือของคุณมันจะต้องนั่งแชทนั่งพิมพ์นั่งดู GPS มันไปถึงไหนว่าเฮ้ยมันเข้าโรงแรมตรงไหนมันเข้าม่านรูดตรงไหนหาแต่เรื่องที่ทำให้ตัวเองปวดสมองแต่ไม่เคยหาเรื่องที่ทำให้ตัวเองดูสวยดูหล่อดูเท่และดูมีคุณค่าครับเพราะเนี่ย คุณต้องโฟกัสและพัฒนาตนเองครับ การที่คนคนหนึ่งมันจะคลั่งไคล้คุณก็ต่อเมื่อคุณโฟกัสและพัฒนาเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองในทุกๆวันแต่การที่คนคนหนึ่งมันดูถูกคุณเพราะคุณดันไปวิ่งไล่ล่าเขาครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่พลาดครับและก็ใช้เวลาในชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยร้อนรนทำไมมันไม่ตอบแชททำไมมันไม่อ่านแชททำไมมันถึงดองแชทมันไปกับใครมันไปที่ไหนมันไปยังไงมันไปกับรถอะไรมันกลับกับใครมันกลับกี่โมงมันกลับนู่นนี่นั่นต่างๆโอ้ยดูสารพัดว่ามันทำอะไรยังไงบ้างแต่ไม่เคยดูชีวิตของตัวเองเลยครับว่าวันนี้อาบน้ำหรือยังทาแป้งหรือยังแปรงฟันหรือยังเมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณไม่รักตัวเองมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่คนทั้งโลกใบนี้จะรักคุณ จำไว้ครับอันนี้เป็นงานวิจัยนะครับครูคมเอามาอ้างอิงเพราะเดี๋ยวคุณเฮ้ยครูคมพูดเองหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นของฮาวาดเลยนะครับนะคนเรามักให้คุณค่ากับสิ่งที่หาได้ยากไอ้พวกหาง่ายคือพวกวิ่งไล่ตามชาวบ้านวิ่งไล่ตามคนอื่นวิ่งร้องขอความรักจากคนอื่นหรือพูดง่ายๆพวกขอทานความรักครับแต่คุณจะกลายเป็นคนหายากก็ต่อเมื่อคุณโฟกัสและพัฒนาตนเองครับเมื่อโฟกัสไม่พอนะโฟกัสตัวเองและไม่ต้องวิ่งไล่ตามหน้าที่ของดอกไม้คือสร้างกลิ่นหอมให้ผีเสื้อมันบินเข้ามาหาครับเพราะเนี่ยเมื่อสิ่งนั้นหายากนะครับ สมองจะถูกกระตุ้นให้คิดถึงและต้องการมากขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยมันมี49วิธี ถ้าคนเริ่มหมดรักจากคุณคุณต้องลดความสำคัญของมันลงมาไม่ใช่ไปบูชามันเอาไว้บนหิ้ง49วิธีครับ ลดความสำคัญให้เขาไล่ล่าครับจำไว้นะครับคนหมดรักคุณต้องลดความสำคัญของมันลงมาไม่ใช่ยิ่งบูชาเทิดทูนมันเอาไว้บนหิ้งหรือยิ่งตามง้อตามหึงตามหวงมันมากขึ้นเพราะคุณจะกลายเป็นเพียงแค่ขอทานความรักในสายตาของเขาครับ จำไว้นะครับชีวิตนี้ถ้าคุณต้องวิ่งไล่ตามใครคุณจะไม่ได้เห็นหน้าของเขาแต่คุณจะได้เห็นเพียงแค่แผ่นหลังของเขาเพราะอะไรครับเพราะคุณวิ่งไล่ตามให้พิมพ์รหัสครับพิมพ์คำว่าครูคมให้ครับ เดี๋ยวครูคมให้บอทเนี่ยส่งเป็นไฟล์ให้คุณเลยครับนะไอ้49 วิธีนี้ รับรองครับว่าได้ผลคาตาครับ